เตาต่อ เขาขอสีลิปแดงขึ้นเนี่ย เอามันจืดพูดเลย มานี่จะไปซุยดังนั่งนักเอกรถ สวัสดีพี่น้องครับเอาใส่หลังผู้เป็นคอมเมนต์ โอ้ย
ขายเด้อผู้ใดบ่มีอ่ะ
อุ้ยสีปากไป เจ้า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  สวัสดีครับพี่น้องครับผม <coughs> คิดฮอดจัง อ้วนแล้วสู้ๆครับเอกปากแดงไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจได้อย่าพูดอย่างนั้นพี่ไก่ เอา ไว้ได้ไม่เสีย ขอพูดได้หลายปึ๊บ เอ๊ะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับสวัสดีพี่เดือนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีแม่นิ่มนะครับ มื้อนี้มากกว่าทม แต่ว่ามันเป็นงานแบบว่าบ่ให้อัน แฟนคลับมาได้เลยเนาะเลยว่ามีผู้ใดมีแฟนคลับมานะครับเพราะว่าเป็นมามารับรางวัล มารับรางวัล อย่างของเพื่อนปุ๊ของหัวหน้าเบลน้อย กับ พ่อเปียนะครับตอนนี้ครับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์กำลังแต่งตัวที่มีการโชว์เพลง ล่าหูนะครับ วันนี้ น้องรจนาสิงามเป็นพิเศษรู้สึกจังใดครับเหมือนมีโอ้ปฏิโทมางามแต่ อันตั้งแต่อยู่ระเบียบมา จักปีกว่า
แปดปี
อันหัวตะเต้งหัวตะเต้งหนางามมือนี้เป็นบ่
ว้ายบอกข้ออยู่ใส่
<laughs> เฮึบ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  นี่นะครับ
บอกข้ออยู่ใส่
นี่อยู่ อยู่อยู่ช่องหานะครับเดี๋ยวไปทางนั้นจะเป็นเอ่อตึกใบยก
อ๋อหาที่ต้องใส่
คิดฮอดคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเสียดายเนาะมาบ่ได้มันเป็นงานเนี่ยเขาเจ้า
พี่ตอง
บ่ให้คนนอกเขาอะครับ เลยบ่ได้นัด
ถ้าคนละก่อนแนะนำ ใช่บ่มีปอกข้อปอกกะว่าตัวมาอยู่
แต่งหน้าปากงามบ่มีปอกคอเนาะ
เออเขาเอามาไม่ได้เลยเขาเลือกเอามา แต่ตอนผู้ใดคนนึงว่าเอาเพราะว่ามันเลือกมาเอาเนี่ยเอามันต้องอยู่ มันหลงกับผู้ใดหาเบิ่ง
เจ้าของสารบอก
เลือกเอาอยู่ถึงเอาข้ออยู่
มันลงข้างล่างว่าซื้อเป็นเป็นเหมือนกัน
นี่ของข้างในก็เลยล่ะ โอ้ยยังไม่ยังเลือก
ใส่ได้อยู่ได้ล่ะบ่ได้อ้วนหลายอ้วนพอดีดีเลยครับ <laughs> นางเอกแต้วอยู่อีกฝั่งนึงครับผมอีกฝั่งนึงตอนนี้กำลังชุลมุน พากันแต่งตัวกันอยู่นะครับ
เขาก็ว่าเขาเลือกเอาอยู่นี่คือถุงของนี่
นางเอกแต้วอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ก็มาแต่งตัวอยู่นี่ล่ะมันเป็นลงไปแล้วบ่ คุณครับอยู่หุ่นใกล้ๆบ่ล่ะครับผมนะนางเอกแต้วอันนี้นางเอกรจนา นางเอกแต้วแต่งตัวอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่งหน้าบางงามป้องปอกคอบ่มีเนาะ มันมันเฮียอยู่เดียว
ไม่ได้กับนางเยอะมันแต่กระโตก
สวัสดีทั้งสามร้อยคนนะครับ
มองคนใดมีไฟออก
แค่เป็นพ่วงปีนี้ มาเป็นหัวหน้าบอยสิริชัย ฮ่าฮ่าน่ารักปากที่สวยปากแดงแจ๊ดครับ คิดฮอดจ้าเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณแม่แดงครับ พระเอกเอลไปจ้ะ พี่ไก่ กัดน้องนี่ไงพี่ได้เอวอ่ะ
ต้องเป็นหัวส่งมาไทยก็ได้เก่ง นี่ให้ปะ
เอาลูกเอาลูกล่างให้เบิดตัวกู โอ้หันหน้าหันหลังอยู่เนาะ
แต่ว่าไม่เคยเก็บของอยู่
เพื่อนนัดอีกตอนไหน โดนบ้อง
เอาใส่ล่างมา ยกใส่ล่างมา
ถ่ายด้วยเลย
ผมมีรถตู้เอง
สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับ
เข็มกัดบ้างไม่เดียวไปเบิร์ดละบอก
นี่เป็นวุ่นวายผู้เดียวเนาะ
ฮะ
ใครสิเอาอยู่ไหน
สี่หาตัวอย่างคอยเอามาทำอะไรมักจักตัว
แต่งหน้างามๆมันใจเย็น <laughs> สวัสดีเมตตี้ครับ ตัวปิ่มแท้ดาวไร่คนไม่ห้าไปละ น่ารักมากพี่แมนสวัสดีครับสวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับพี่แมนไปทับอยู่ที่ไหนครับอยู่ช่อง อยู่ช่องหาไหมครับ จักอยู่แถวใดบุ อยู่แถวใดบุสวัสดีพี่เอี้ยงนะครับสวัสดี แม่ ไอ ทองย้อยนะครับสวัสดีแม่ทองย้อยนะครับ ไปงานที่ไหนกทมครับ มางาน รับเอียงรับ รับเอียงก็คือเอิ้น รับเอียงก็สู่
รับอ่ารางวัลอ่า กินรีทองเป็นรางวัลวัฒนธรรม
อ๋อทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์นะครับมารับรางวัลกินนรีทอง เป็นถ้วยบ่อถ้วยกินนรีทองนะครับเป็น เอ่อ เอียงก่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมบ่เขาได้อะ ครับของหัวหน้าเปียกับของหัวหน้าน้อยเบลนะครับ แชร์ให้แล้วขอบคุณครับ ครับอยู่กทมครับผม สวัสดีครับ ดีใจน้ำเลือดลูกที่ได้รับรางวัลครับแม่ คิดฮอดทีมบ้านแม่นคิดฮอดแฟนคลับมากรุงเทพ เอาเป็นว่าวันที่สิบห้าค่อยร่วมตัวกันไหมเนาะทีมบ้านแม่นนะครับวันที่สิบห้าสิได้มาเล่นอยู่กรุงเทพอีกอยู่ มินิระเบียบวัฒนศิลป์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นงาน ต้อง อ่าอยู่ในโดมอยู่ในอยู่ในอาคารเพิ่นบ่ให้คนนอกเข้าก็เลยบ่ได้เอิ้นแฟนคลับบ่ได้ กลุ่มญาติพี่น้องเข้ามาเล่นน้ำคิดฮอดทุกคนเด้อพี่น้อง ดีใจน้ำเด้อพระเอกที่ได้รับรางวัลครับผม
ไอ้แม่เอาน้ำเปล่านั่นน่ะ
อันใด
เอาใดเป่าใดหอนเป่าหรอกกดลงกาว
นี่บอก
กาวหอนออกจ้า
ก่อนกล่าวสิเปี้ยหน้าสิบ่เปี้ยติ
ไปงามแล้วล่ะเขาแล้วเสียกู
เฮ็ด เฮ็ดชุดหมดแล้ว
ไปงามแล้วล่ะ ไอ้บอกว่า
บ่ใส่ก็ได้ดอกกว่าข้อน่ะงามแล้ว
จะใส่หรอกค่ะ
โอ้ยงามให้ขนาดโอ้ยมีวาสนาเนาะโอ้ยเนาะ
เบิ่งแขนเป็นเขือเป็นเขืออยู่
อยู่มาสิบปีเขาจะได้แต่งตัวเป็นคนที่งามแต่ว่า
โอ้ยสะออนเพิ่นสะออนเจ้าของ
เหมือนไอ้หนูไม่ได้ใส่ยักตัว
นี่มาฟ้อนไปคูไปคูไปเด้
เดี๋ยวกันหนูไม่ได้ใส่ยักตัว
เดี๋ยวให้อ่ะยังเบิ่งศิลปินของพวกเฮามีไผแดนนะครับ น้องเบลนะครับ นี่แหละช่างแต่งหน้าน้องรจนา ยังงาม เอาเพิ่นเอิ้นร่วมแล้วบ่ น้องโต้ง พ่อรางวัลอย่างกว่าครับข้าเจ้าถามมาอืมข้าเจ้าถามมา
กินรีทอง รางวัลกินรีทองครั้งที่หก
ครั้งที่หก ระเบียบวาทะศิลป์ได้ จากว่าเบิ่งศิลปินท่านนี้ครับ บุญวาสนาเนาะ น้องก๊อฟ นางเอกข่อยอยู่ใส่วะ อ่านางเอกแจง มีความรู้สึกเลยแต่งแต่เฮ็ดผมจัดเต็มแบบสิ
ปีนี้ได้กักกักก่อน ก่อนล่ำ
ว่ามันก่อนประตูตัว
แล้วแม่
โอ้ย นี่ก็น้องป๊อปนะครับ มันสัญญาณค่ะ สัญญาณไม่ค่อยมีบันไดมันข้างดูนะครับโอเคขอเตรียมความพร้อมกันเด้อครับผม คิดทอดทุกคนที่คิดทอด เอฟ ซี หมอลำเดี๋ยววันที่สิบห้าพอกันไหม ระเบียบมินิระเบียบวาทศิลป์นะครับพอกันบ๊ายบายนะครับแต่เตรียมความพร้อมกันครับผม
เอาคนไหนรับรางวัลเหรอ